ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี Dog-lotto Ai นะครับ อันนี้ก็จะมาดึกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกห้อง เข้าแทงตามสูตรกันได้เลยนะครับ นี่ครับ2ตัวบน เดี๋ยวมาตามห้องนี้กันดีกว่าครับสถิติค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้เลขค่อนข้างจะแม่นนะครับ เรามาลองตามห้องนี้กันดูครับ2ตัวล่างครับ สูตร Dog-lotto Ai ใช้ได้ดีกับเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บเฮียหมาครับ ตัวนี้ครับ มีโบนัสแจกนะครับ เราเลือกเข้าแทงกันเลยนะครับ เข้าแทงหวยครับ ใช้ตัวนี้เลยครับยี่กี่เฮียหมาครับ ออกผลทุกๆ5นาทีครับ รอบที่261นะครับ สูตรนะครับ เราตาม2ตัวล่างนะครับ ตามห้องนี้นะครับ สูตรให้เลขคู่รูดหลังนะครับ แล้วก็แทงครับ2ตัวล่างครับ เลขคู่รูดหลังครับ0 2 4 6 8ครับ ใส่ราคาครับ แล้วก็กดส่งโอนได้เลยนะครับ ยืนยันครับ แทงแล้วครับ รอบที่261นะครับ รอบที่5มาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็สำหรับเว็บนี้นะครับ ก็จะมีโบนัสแจกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็ ฝากครั้งถัดไปด้วยนะครับ 5% นะครับ ทุกยอดฝากครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ สามารถขอรับเพิ่มนะครับ ก็สูตรมาอย่างครับ ไม่เข้านะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าสูตรไม่เข้านะครับ ตรงนี้ครับ เราก็สามารถแทงทบนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแทงทบต่อนะครับ ตามห้องเดิมนะครับ ตามห้องเดิมครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตามห้องเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ ครับ ไปที่นี่ครับแทงหวยครับ ไปที่ยี่กี่ยามานะครับ ออกผลทุกๆ5นาทีครับ สามารถแทงทบได้ครับ ตอนนี้ก็ช่วงท้ายๆนะครับ ก็เหลือ3รอบสุดท้ายนะครับ มีทั้งหมด264รอบนะครับ เดี๋ยวตามรอบนี้ต่อเลยครับ รอบที่262ครับ2ตัวล่างครับ ตามสูตรห้องเดิมนะครับนี่ครับ สูตรให้เลขคี่ครับ เลขคี่รูดหลังครับ มาดูครับ2ตัวล่างครับ เลขคี่รูดหลังครับที่รูดหลังนะครับ เลขคี่ก็กดแล้วครับ1 3 5 7 9ครับ กดก็จะรูดขึ้นมาทันทีนะครับนี่ครับ แล้วก็มาใส่ราคาครับ แทงทบได้เลยนะครับ สามารถแทงทบได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะทบไปนะครับรอบนี้ กดยืนยันครับ รอลุ้นนะครับ รอบที่262ครับ ตัวนี้ก็สำหรับเว็บนะครับ ก็มีให้โหลดแอปนะครับ ง่ายๆครับนี่ครับ โหลดแอปก็รับฟรีนะครับ รับเพิ่มอีกครับ แทงฮานอยฟรี300ครับ แบบไม่ต้องฝากนะครับวันนี้ก็โหลดแอปแล้วก็แถมได้ตังค์ด้วยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นแอป ของทางเว็บนะครับ สนใจสดก็ @doglottoai นะครับตอนนี้ครับ เสียงเครดิตเข้าแล้วนะครับ ถูกแล้วครับนี่ครับเราโทรไปนะครับหนึ่งรอบครับ สูตรเข้าแล้วนะครับนี่ครับ โทรมาก็สถิติเข้ามาแล้วครับนี่ครับเข้าแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับหาเงินง่ายๆเลยครับ ด้วยสูตร AI นะครับ Dog-lotto @doglottoai ตัวนี้เลยครับ แอดมินรอตอบ แล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับ ก็ขอทุกคนโชคดีรวยๆครับมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ